สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปฮานอย ทั้ง3ฮานอยนะครับวันนี้ก็เข้ากันไป พิเศษเข้า 5 4 บน และรูด 4 กับ 9 ใครที่เอา 4 กับ 9 ไปรูด ก็รับกันไปนะครับรับกันไป ส่วนฮานอย ธรรมดา วันนี้ไม่เข้านะครับฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษ เข้าไปแล้ว ฮานอย VIP ก็เข้า 45 นะครับเข้า 45 วันที่ 30 และเข้ารูด 4 ข้างล่างออก 48 ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ได้ค่ากับข้าว ส่วนผม ไม่ได้สักบาทครับเพราะลงให้ฟรี สำหรับฮานอยวันพรุ่งนี้ ฮานอยวันพรุ่งนี้ พิเศษ วันที่ 31 คือวันอาทิตย์ ก็มีดังนี้นะครับ ฮานอยพิเศษ เด่น 178 ก็มี 86 81 87 83 และ 82 แคปไว้นะครับ วิ่งรูด 1 และ 7 3 ตัวก็มีนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีเฮได้ <laughs> ที่จริงมันเยอะมันหลายชุดแต่ผมก็ทำแค่นี้แหละ เขียนไป 10 กว่าชุดนี่ก็ยุ่งกัน ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับใครที่ชอบ ฮานอยพิเศษ กัน 08 ด้วยนะครับ ส่วน VIP เด่น 154 ก็ตามนี้นะครับเด่น 154 วิ่งรูด 5 และ 1 3 ตัวก็มี 5 ชุด VIP ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง ใครที่ชอบ VIP และผมก็เน้นอยู่ประจำนะครับ ให้จัดที่ VIP อย่างเดียว คือหมดที่ VIP แล้วมันก็หมดเลย ถ้าเราไปจัดพิเศษ มันก็ต้องตามด้วยธรรมดา พอธรรมดา เข้าก็อยากจะได้เพิ่ม ไปเพิ่ม VIP อีก พอที่สุด มีแต่เจ้ากับเจ๊ง สู้เอาอย่างเดียวเลย คือ VIP จะดีกว่านะครับ สำหรับ สมาชิกในห้อง หวยฮานอยพวกนี้ ก็สิ้นเดือนแล้วนะครับ สำหรับสมาชิกเก่าผมจะไม่ต่อนะครับไม่ต่อ แต่จะรับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ ผมจะเน้นให้ตัววิ่งและตัวรูดด้วยนะครับให้ตัววิ่งและตัวรูดก็เหมือน VIP นะครับ สมัครสมาชิก VIP ก็จะมีตัวรูดและตัววิ่ง ซึ่งตัวรูดตัววิ่งของผมก็มี มาได้ถึง 80% 80-90% นะครับ 80-90% มีหลุดบ้างงวด2งวด ตั้งแต่ที่ทำมา ใครที่ชอบก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับผมก็ได้ ค่าสมัครนิดๆหน่อยๆเพื่อจะมานำมาเลี้ยงหลาน และคลิปนี้ พอลงเสร็จผมจะหยุด ไปสักนู่นประมาณวันที่4ที่5ผมถึงจะลงใหม่หลังหวยใหญ่ออก เพราะผมต้องทำ หวยของรัฐบาลก่อนหวยรัฐบาล ที่ทำมาแต่ละงวด มัน หลายสูตรครับข้างบนก็ มีดับบนดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยเข้าไป เกือบ30สูตรข้างล่างอีกเกือบ30สูตร รวมแล้ว เยอะ ใช้เวลา ครับ ก็ต้องหยุดไปสัก นู่นแหละประมาณวันที่4หรือวันที่5จะลงพร้อมๆกับ หวยใหญ่กันเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ ID Line ไปที่หาผมส่วนหนังสือ ใครจะอุดหนุนก็เชิญนะครับ ใครจะอุดหนุนก็เชิญ ไม่อุดหนุนก็ไม่ว่ากันคนที่ชอบของฟรีมีเยอะครับ นิสัยคนไม่เหมือนกัน สำหรับผมแล้ว และครอบครัวนะครับ เงินที่รัฐจัดให้เนื่องจากผลกระทบของ โควิดเนี่ย ครอบครัวผมสละสิทธิ์นะครับไม่ไปเอาเลย ได้ถ้าจะเอาก็ได้แต่ประมาณ 4-5 หมื่น คือเราสละสิทธิ์ให้คนที่เขาขาดแคลนและจนจริงๆเนี่ยดีกว่า เรา อุ้ยมีอยู่เป็นล้านก็ยังอยากจะได้มี10 ล้านก็ยังอยากจะได้เงินแค่2 ให้หมื่นกว่าบาทนี่ คือนิสัยคนมันไม่เหมือนกันแต่ผมนั้นนะ เงินผู้แทนผมไม่เคยได้ผมไม่เคยรับเงินใคร ไม่เอา คลิปนี้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับและโปรดใช้วิจารณญาณในการนำตัวเลขของผมไปแปลสภาพด้วยนะครับ ใครถูกเยอะๆคิดจะทำบุญให้หลานผม สัก 20-30 บัญชี ย้อนหลังไปดูนะครับบัญชีย้อนหลังไปดูได้ ถ้าท่านมีเมตตาจริงๆก็ย้อนหลังไปดูแต่ท่าน อยากจะได้ของฟรีจนตลอดชีวิต ก็ดูได้นะครับมันมีดูบ้างไม่ดูบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ